ภาวะการหลั่งเร็ว Premature Ejaculation หรือ พี อี หรือให้เรียกภาษาทั่วไปก็คือ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ หรือล่มปากอ่าว ก็คือภาวะที่มีการหลั่งน้ำอสุจิเร็วเกินไปในระหว่างที่กำลังเสพสุขกามอารมณ์กันอยู่ โดยฝ่ายชายไม่สามารถควบคุมหรือชะลอการหลั่งได้ หลั่งภายในช่วงเวลาสั้นๆหลังการสอดใส่ เป็นหนึ่งในปัญหาเพศสัมพันธ์ที่พบในเพศชาย ทำให้ไม่เสพสมอารมณ์หมายเท่าไหร่นักสำหรับฝ่ายหญิงที่ฝ่ายชายชิงเสร็จไปก่อน กลายเป็นเรื่องระดับชาติที่ต้องการการแก้ไข ถ้าให้แนะนำจริงๆ ควรไปพบแพทย์ น่าจะได้คำตอบที่ดีที่สุด อาการหลั่งเร็ว คืออาการที่คนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถึงจุดสุดยอดในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ ก่อนคู่รักของตนเอง การหลั่งเร็ว เป็นปัญหาที่สามารถเกิดได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง แต่มักจะพบได้ในผู้ชายมากกว่า ซึ่งปัญหาการหลั่งเร็วนี้อาจเกิดจากคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งคู่ก็ได้ อาจเกิดขึ้นทุกครั้ง หรือนานๆครั้งก็ได้เช่นกัน เพราะปัจจัยทางสุขภาพของแต่ละบุคคลนั้นมีความแตกต่างกัน แบบไหนที่เรียกว่าหลั่งเร็ว เวลาคือตัวกำหนด ในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กันอยู่ ฝ่ายชายสามารถถึงจุดสุดยอดโดยใช้เวลาไม่นาน คือเวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ไม่มากไปกว่านี้ ซึ่งเร็วกว่าฝ่ายหญิงที่ต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีโดยภาวะหลั่งเร็วมี สาม แบบคือ หลั่งก่อนสอดใส่ กำลังจะสอดใส่ และหลังการสอดใส่แล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงไม่โอเคมากๆ ในการมีเซ็กแบบนี้ และอาจจะทำให้ฝ่ายหญิงที่กำลังเคิมนั้นอารมณ์เสียได้ และรู้สึกว่าฝ่ายชายเห็นแก่ตัวมากๆ เสร็จอยู่ฝ่ายเดียว ต้นเหตุของการหลั่งเร็วมาจากอะไรบ้าง การหลั่งเร็วอาจเกิดได้หลายสาเหตุ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยมีปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อการหลั่งเร็ว ที่ตอนนี้คุณต้องรู้คือ สาเหตุที่มาจากทางร่างกาย เกิดจากความผิดปกติของระดับฮอร์โมน ความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ การอักเสบและติดเชื้อที่ท่อปัสสาวะ หรือบริเวณต่อมลูกหมาก การถ่ายทอดทางพันธุกรรม อยู่ในภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และการใช้ยาหรือสารเสพติด ง่ายๆคือระบบประสาทในส่วนของอวัยวะเพศ มีประสาทสัมผัสรับรู้ไวต่อการสัมผัสผิดปกติ อาจเป็นที่เส้นประสาทที่มาเลี้ยงอวัยวะเพศ หรือภายในสมองนั่นเอง สาเหตุมาจากทางจิตใจ อาจมีปัจจัยที่กระทบต่อจิตใจ จนส่งผลต่อการหลั่งเร็ว เช่น มีความเครียด ความวิตกกังวล การอยู่ในอาการภาวะซึมเศร้า ปัญหาหรือความไม่พอใจในความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณ มีประสบการณ์ทางเพศก่อนวัยอันควร โดนการทารุณกรรมทางเพศ หลายคนมีประวัติถูกล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิด หรือในฐานะเหยื่อ เป็นต้น การหลั่งเร็วส่งผลต่อชีวิตคู่ได้อย่างไร การหลั่งเร็วนั้นสร้างความไม่มั่นใจสำหรับฝ่ายชาย ในการมีเพศสัมพันธ์ด้วย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อฝ่ายหญิง ทั้งในเรื่องอารมณ์ ความพอใจในการมีเพศสัมพันธ์ ร่วมไปกับการที่มีบุตรด้วยกันอีกด้วย จริงๆแล้วทั้งคู่ควรแก้ไขปัญหานี้ด้วยกัน การรักษาอาการหลั่งเร็วในเบื้องต้น ผู้ป่วยสามารถดูแลรักษาได้ด้วยตนเอง เมื่อมีกิจกรรมทางเพศด้วยวิธีง่ายๆ อย่างการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ก่อนการมีเพศสัมพันธ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง การเลือกใช้ถุงยางอนามัยที่มีความหนาไม่ให้อวัยวะเพศไวต่อความรู้สึกจากผิวสัมผัส ขณะที่มีเพศสัมพันธ์ให้หยุดพัก และนึกถึงเรื่องอื่นที่ไม่ทำให้เกิดอารมณ์ หยุดการทำกิจกรรมทางเพศ หรือหายใจเข้าลึกๆ แล้วพยายามชะลอการหลั่งในขณะที่ใกล้หลั่ง แล้วค่อยเริ่มทำกิจกรรมต่ออีกครั้งหนึ่ง ต่อมาระหว่างกำลังสับไกลรัวๆอยู่นั้น ให้คิดถึงเรื่องอื่นเข้าไว้ อย่ามุ่งมั่นกับการรัวกระสุน ง่ายๆคือเบนความสนใจของตนเองต่อมาเมื่อกำลังรู้สึกเสียวมากๆ ขอให้ท่านชายจงเบรกเอวของตัวเองเอาไว้ก่อน สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็จะช่วยชะลอการหลั่งเร็วได้ แล้วค่อยเริ่มทำกิจกรรมต่ออีกครั้ง จริงๆแล้วก็มีหลายทฤษฎีที่สามารถทำได้ เช่น Squeeze Technique หรือเทคนิคของการบีบ อาจใช้ร่วมกับวิธีแรกก็ได้ เพื่อให้การควบคุมการหลั่งทำได้ง่ายขึ้น โดยวิธีนี้เมื่อช่วยตัวเองใกล้จนถึงจุดสุดยอด ใกล้จะหลั่ง ให้ใช้หัวแม่มือและนิ้วชี้ บีบที่ตรงใกล้เส้นสองสลึง ซึ่งเป็นเส้นด้านล่างของหัวองคชาต หรือตรงโคนขององคชาต นานประมาณ สามถึงสี่ วินาที จนความรู้สึกลดลงไป การฝึกขมิบก้น ช่วยแก้อาการหลั่งเร็วได้ การขมิบก้นเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณอุ้มเชิงกราน หรือรอบทวารหนัก ที่ช่วยแก้ปัญหาการหลั่งเร็วได้ สามารถทำได้ง่ายๆ เมื่อตอนเราอั้นอุจจาระ แล้วนับ หนึ่งถึงสิบ ในใจช้าๆ แล้วคลายออก นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้วันละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง แนะนำให้ฝึกบ่อยๆทุกวัน การออกกำลังกายบ้าง ในทุกๆเคล็ดลับเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกายคือหนึ่งในคำแนะนำที่ต้องพ่วงเข้าไปด้วยเสมอ ไม่เว้นแม้แต่สุขภาพทางเพศ ผู้ที่มีอาการหลั่งเร็ว สามารถออกกำลังกายเพื่อลดปัญหาดังกล่าวได้ โดยเฉพาะการออกกำลังกายบริเวณอุ้งเชิงกราน เนื่องจากบริเวณอุ้งเชิงกรานเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะเพศชาย ดังนั้นการเสริมความแข็งแรงที่อุ้มเชิงกรานได้ ก็จะช่วยเพิ่มความทนทานให้อวัยวะเพศ และกิจกรรมทางเพศได้ กิจกรรมสำหรับบริหารอุ้งเชิงกรานได้แก่การสควอต การออกกำลังกายด้วยท่าสะพาน เปลี่ยนจังหวะให้ช้าลงหน่อย สาวๆหรือหนุ่มๆ อาจบอกให้คนรักค่อยๆลงหน่อย ไม่ต้องรีบร้อน ซะจนเสร็จไวก่อนกำหนด ค่อยๆเป็นและค่อยๆไป มีการหยุดจังหวะเพื่อเล้าโลม หรือจูบบ้างเป็นระยะระยะ หรือหากอีกฝ่ายรู้สึกว่าใกล้จะหลั่ง รบกวนบอกให้เขาหรือเธอหยุดนิ่ง สองถึงสาม วินาที อย่าเพิ่งถลำจนกระทั่งหลั่งออกมา เพื่อหยุดพักและควบคุมการหลั่งไว้ได้แล้ว จึงค่อยเริ่มศึกรักบนเตียงกันต่อไป หรือลองแก้ด้วยวิธีการให้ Woman on Top ท่าร่วมรักที่ให้ฝ่ายหญิงเป็นผู้คุมเกม และช่วยทำให้ฝ่ายชายผ่อนคลาย ควบคุมการหลั่งเร็วได้ง่ายขึ้น และถึงจุดสุดยอดช้ากว่าปกติ เนื่องจากการไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย แต่ถ้าฝ่ายหญิงไม่ชำนาญในการนี้ก็จะมีอันตรายพอสมควร เพราะหากเร่งเครื่องเร็วมากผิดจังหวะ ก็อาจเกิดอุบัติเหตุกับน้องชายของเราได้ หรืออีกกรณีก็คือ Woman on Top แต่กลับหลั่งเร็วกว่าเดิม ถ้าใครเจอแบบนี้ ไม่เพราะฝ่ายหญิงมีความสามารถสูง ก็เป็นเพราะฝ่ายชายนั่นเองที่มีความรู้สึกเร็ว ต่อมาคือต้องรู้จักเล้าโลมให้เป็น ไม่ว่าคุณจะมีความต้องการมากแค่ไหนก็ตาม แทนที่จะเริ่มกิจกรรมสอดใส่ในทันที ลองหันมาเริ่มต้นด้วยการเล้าโลมก่อน เพื่อลดความเขินอายและความกังวล แต่ระวังอย่าเล้าโลมนานเกินไป เพราะนั่นอาจทำให้คุณหลั่งเร็วได้เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อคุณรู้ตัวว่าใกล้จะเสร็จกิจ แล้วให้ชะลอความเร็วลง ลดการปลุกเร้า เมื่อความรู้สึกลดลงค่อยเริ่มทำต่อ วิธีต่อมาคืออย่าลืมถุงยางอนามัย ผู้ชายหลายคนไม่ชอบความรู้สึกที่ต้องสวมถุงยางอนามัยเพื่อมีเซ็ก เพราะมีความรู้สึกไม่ถึงใจ แต่การสวมถุงยางอนามัยนี้ นอกจากจะช่วยป้องกันความเสี่ยงของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม ก็ยังช่วยลดปัญหาการหลั่งเร็วได้เช่นกัน โดยถุงยางที่มีความหนาจะช่วยลดการสัมผัสของอวัยวะเพศ ช่วยลดความรู้สึก และทำให้หลั่งได้ช้าลง ส่วนใครที่ไม่ไหวรักษาด้วยตัวเองไม่ได้ผล หวังพึ่งยาชะลอการหลั่ง หมอก็จะให้ยาตามอาการ และความเหมาะสมกับการหลั่ง ยาต้านซึมเศร้าหรือ antidepressant หรือที่เรียกว่ายากล่อมประสาท ปกติแล้วยานี้ใช้สำหรับผู้ที่มีอาการซึมเศร้า หรือตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า จะออกฤทธิ์ชะลอการหลั่ง หรือถึงจุดสุดยอดของการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเท่ากับชะลอการหลั่งอสุจิในเพศชายด้วย ตัวยาที่ใช้เช่น พาล็อกซิทีน เซอร์ทราลีน และฟลูออกซิทีน ยาดาฟอกซิทีน เป็นยาจำพวกเดียวกับยาต้านซึมเศร้า เป็นยาที่ออกฤทธิ์ยับยั้งการดูดกลับสารเซโรโทนิน แต่ดาพ็อกซิทีนจะส่งผลรักษาอาการหลั่งเร็ว และออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า โดยต้องใช้ยาไม่เกินวันละหนึ่งครั้ง รับประทานก่อนมีเพศสัมพันธ์ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง และไม่สามารถใช้ในผู้ป่วยที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ ตับและไต ผลข้างเคียงจากการใช้ยานี้คือ อาการปวดหัว วิงเวียน รู้สึกป่วย การใช้ยาชาเฉพาะที่ในบางครั้ง อาจใช้ยาชาในรูปแบบครีมทา เช่น เบนโซเคน ลิโดเคน และไพโรเคน ทาบริเวณอวัยวะเพศ ก่อนมีเพศสัมพันธ์ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อลดความรู้สึกและชะลอการหลั่งอสุจิ แต่ยาเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อฝ่ายหญิงไปด้วย เมื่อมีการดูดซึมยาบริเวณช่องคลอด แต่สเปรย์ชะลอการหลั่ง Balance T Body Spray ตัวนี้ ช่วยเรื่องเพิ่มความอึด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนด้วยสารสกัดธรรมชาติ จึงไม่มีผลข้างเคียงทั้งตัวเราและช่องคลอดของผู้หญิง ซึ่งส่วนผสมที่ใช้ในความเย็น ความชา จะทำให้ลดการโฟกัสของสมองและปลายอวัยวะเพศให้น้อยลง และทำให้การหลั่งเกิดช้าขึ้น โดยส่วนประกอบใน Balance Tea ก็จะมีทั้ง Vanilla Beauty Ether จริงๆแล้วกลิ่นหอมๆของวานิลานั้นได้มาจากกล้วยไม้ ซึ่งกลิ่นนี้ได้มาจากสารหอมชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าสารวานิลลิน ซึ่งสกัดมาจากฝักกล้วยไม้ชนิดหนึ่งในป่าดงดิบ แต่กว่าจะได้กลิ่นวานิลาออกมา ก็ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันกลิ่นหอมของวานิลานั้นสามารถช่วยลดความเครียดและคลายความกังวลได้ มีตัวอย่างที่ศึกษาไว้ว่าวานิลาสกัดสามารถช่วยคนที่กำลังมีความเครียดได้ การดื่มน้ำหรือนมร้อนๆสักแก้วที่มีส่วนผสมของวานิลาจะทำให้ความเครียดน้อยลง และอย่างที่เราทราบความเครียดและความกังวลใจ สามารถนำมาสู่โรคภัยไข้เจ็บได้อย่างมากมาย ประโยชน์ของกลิ่นวานิลาได้แก่ ช่วยผ่อนคลายความเครียด กลิ่นวานิลามีฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางและสมอง ทำให้ผ่อนคลายความเครียดและช่วยลดอาการวิตกกังวลลงได้ สร้างความสดชื่นให้ร่างกาย กลิ่นวานิลาช่วยกระตุ้นความกระปรี้กระเปร่า รวมถึงสร้างความสดชื่นให้ร่างกาย และลดอาการอ่อนเพลียได้ กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด กลิ่นวานิลาจะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มีพลัง เพราะฉะนั้นหากดื่มเครื่องดื่มที่มีกลิ่นวานิลา รับรองว่าร่างกายจะสดชื่น และยังได้กล้ามเนื้ออีกด้วย การที่เราต้องการวานิลาเข้ามาอยู่ใน Balance Tea Body Spray เพราะเราต้องการสารสกัดที่ให้ความรู้สึกร้อน ซึ่งเป็นความรู้สึกและ feeling เท่านั้น เพื่อให้สมองลดการโฟกัสจากปลายอวัยวะเพศ ไปที่ feeling ของความร้อน เพราะเมื่อการโฟกัสที่ปลายอวัยวะเพศลดลง จะทำให้สมองไม่กระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณนั้น ทำให้ไม่เกิดการกระตุก ระยะเวลาการหลั่งจะถูกยืดออกไป เพราะสมองจะไปโฟกัสที่ความร้อนแทน แต่ไม่ต้องห่วงว่าความร้อนที่เกิดขึ้นนั้น จะรบกวนการมีเพศสัมพันธ์ของเราหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นที่ feeling ของเราที่จะทำให้รู้สึกได้จากสมองนั่นเอง ต่อมาคือเมนทอล ซึ่งเป็นสารชนิดหนึ่งที่พบได้ในน้ำมันหอมระเหยที่สกัดได้ เมนทอล มีฤทธิ์เย็น ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ช่วยให้ร่างกายสดชื่นตื่นตัวมากขึ้น การดมกลิ่นเมนทอลในขณะนอนหลับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ ผ่อนคลายความเครียด และช่วยให้ความจำดีขึ้น จำได้ไหมว่าการที่จะทำให้อาการหลั่งช้าลงหนึ่งในวิธีนั้นคือการใช้ยาชา แต่ในผลิตภัณฑ์ Balance Tea จะไม่ใส่สารเคมีเข้าไปเลย เพราะอยากได้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติจริงๆ เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองผิว จะช่วยลดความรู้สึกตรงปลายอวัยวะเพศของเราน้อยลง และรู้สึกถึงความเย็นของเมนทอล จะทำให้สมองโฟกัสที่ความเย็น แต่หลายคนอาจจะงง เพราะส่วนประกอบก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นวานิลาที่ให้ความรู้สึกร้อน สรุปแล้วเราจะมีความรู้สึกเย็นหรือร้อนกันแน่ แต่จริงๆแล้วเราต้องการให้เกิด feeling ที่มีความรู้สึกทั้งสองไปพร้อมๆกัน วานิลาจึงใส่มาเพื่อให้สมองโฟกัสที่ความร้อน ไม่โฟกัสเรื่องการรัดตัวของกล้ามเนื้อ ส่วนเมนทอลเราใส่เพื่อให้ส่วนที่โดนฉีดพ่นสเปรย์เข้าไป พบกับความเย็นนิดนึง และความเย็นตรงนั้นจะทำให้อวัยวะเพศเกิดการชาเล็กน้อย ดังนั้นเมนทอลจึงทำหน้าที่แทนยาชานั่นเอง ต่อมาคืออะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้ ลักษณะพิเศษของว่านหางจระเข้ก็คือ มีใบแหลมเมื่อผ่าออกจะมีเนื้อเป็นวุ้นใสๆที่อุดมไปด้วยสารสำคัญต่างๆมากมาย เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับร่างกายเป็นต้น ซึ่งมีสรรพคุณมหาศาล โดยเฉพาะประโยชน์ในเรื่องของผิวพรรณ ไม่ว่าจะบำรุงผิวให้กระจ่างใส ลดความมัน ลดจุดด่างดำ ซึ่งตรงเนื้อวุ้นมักจะนิยมนำมาสกัด หรือผสมในเครื่องสำอาง หรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ เนื่องจากมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวได้ดีนั่นเอง และด้วยเนื้อวุ้นๆในอะโลเวล่ามีสัมผัสลื่นๆหยุ่นๆ จะเปรียบเสมือนเจลหล่อลื่น เพราะหนึ่งในเหตุผลของการหลั่งเร็ว คือการเสียดสีบริเวณอวัยวะเพศ เกิดจากการฝืด จึงทำให้เกิดการกระตุ้นบริเวณนั้น ทำให้เกิดอาการหลั่งเร็วได้ง่ายขึ้น เพราะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นมากกว่าปกติ ดังนั้นเมื่อเราทำให้บริเวณที่เสียดสีมีความลื่น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการถูกกระตุ้นของกล้ามเนื้อจะเกิดน้อยลง และที่สำคัญอย่างมากคือ ฟีลลิ่งความรู้สึกที่ดีขึ้น ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงทั้งคู่ การใช้เจลหล่อลื่น จะช่วยเรื่องการชะลอการหลั่งได้ แต่แน่นอนว่าหากแก้ปัญหาจากจุดเดียว ก็จะทำให้เราป้องกันปัญหานี้ได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ เราจึงคิดและควบคุมทุกปัญหามาไว้ใน Balance T ตัวนี้ นอกจากจะเป็นเจลหล่อลื่นแล้ว ยังทำหน้าที่เคลือบผิวบริเวณนั้นให้หนาขึ้น เหมือนที่เราแนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยที่หนา เพราะมันจะทำให้การรับรู้บริเวณนั้นลดลง รวมถึงตัวอะโลเวล่าเอง ก็มีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณ จึงทำหน้าที่เป็นสารสกัดที่บำรุงผิวพรรณในบริเวณที่ฉีดพ่นไปในตัวอีกด้วย ต่อมาคือ hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากธรรมชาติ ลักษณะเหมือนเจล แทรกอยู่บริเวณเซลล์ผิว ทำหน้าที่เหมือนแหล่งเก็บกักน้ำแก่เซลล์ สามารถเสริมสร้างให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น และลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้ hyaluronic acid มีลักษณะเป็นผงสกัดด้วยกรรมวิธีไบโอเทคโนโลยี ด้วยแบคทีเรียชนิดหนึ่ง โดยการใช้โปรตีนที่ทำมาจากเนื้อของนกเป็นอาหาร เพื่อให้ได้มาซึ่งสารกรดไฮยาลูโรนิก มีสภาพใกล้เคียงกับสารที่อยู่ในร่างกายมนุษย์มากที่สุด นอกจากนี้ไฮยาลูรอนยังจะทำหน้าที่เป็นเจลหล่อลื่น และยังดีต่อสุขภาพผิวอีกด้วย โดยปกติแล้วผิวของเราจะมีการผลิตกรดไฮยาลูโรนิกออกมา และถูกหล่อเลี้ยงจากผิวบริเวณชั้นล่าง กระจายเมื่อผสานรวมกับอะโลเวล่าจึงทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือ Zinc พี ซี เอ หลายคนอาจจะรู้จัก zinc ในนามของแร่ธาตุสังกะสี โดยหน้าที่หลักๆของ Zinc ซี พี เอ ใน Balance T Body Spray ช่วยลดความมันบริเวณผิว ทำให้ลดการเกิดการเสียดสีจากการมีเพศสัมพันธ์ รวมถึงช่วยสมานแผลที่เกิดจากการเสียดสีได้อีกด้วย ดังนั้น Balance T Body Spray จึงทำมาเพื่อตอบสนองคุณผู้ชายที่มีอาการหลั่งเร็วกว่าปกติ โดยกลไกการหลั่งเร็วของผู้ชายเกิดจากสมองที่ส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศ ให้เกิดการหดเกร็งและกระตุก จนทำให้เกิดการหลั่งของน้ำเชื้อ อีกปัจจัยหนึ่ง คือความไม่แข็งแรงของหลอดเลือดบริเวณอวัยวะเพศใน Balance T จึงมีสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด และบำรุงให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้น หรือลดการโฟกัสของสมองจากปลายอวัยวะเพศให้น้อยลง รวมถึงการดูแลและบำรุงผิวพรรณบริเวณที่ฉีดพ่นได้อีกด้วย และยังมีส่วนประกอบอื่นๆของสมุนไพร เพื่อเป็นสารบำรุงชั้นดีให้กับอวัยวะเพศชาย เป็นเสมือนโลชั่นที่ใช้ทาเพื่อบำรุงผิวอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกันจิงเสง หน้าที่ของจิงเสงที่ใช้สำหรับภายนอก จะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือด เพราะความอึดที่อยู่ในคุณผู้ชายคือ การที่เลือดไหลเวียนบริเวณอวัยวะเพศเยอะขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลอดเลือดแดงจะเบียดกับหลอดเลือดดำ และเมื่อไหร่ก็ตามที่หลอดเลือดดำถูกบีบอัด จะทำให้การคลั่งของเลือดดำเกิดขึ้น จากนั้นมันจะเกิดการแข็งตัวของอวัยวะเพศ นั่นหมายความว่าถ้าอวัยวะเพศแข็งตัวได้นานเท่าไหร่ แปลว่ามันจะชะลอการหลั่งได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่เราเลือกใช้อเมริกันจิงเสงเพื่อให้หลอดเลือดแดงแข็งแรง และเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้น จากนั้นก็จะทำให้เกิดการบีบอัดของหลอดเลือดดำจนเกิดการคลั่งของหลอดเลือดดำและเกิดกระบวนการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ต่อมาคือกระชายดำ เราจะเห็นกระชายดำอยู่ในผลิตภัณฑ์ของบาลานซ์โอและบาลานซ์ เอ็กซ์ เพราะถือเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถภาพของผู้ชาย กระชายดำใน massage oil ที่สำหรับใช้ภายนอกมีฤทธิ์อีกอย่างคือ สามารถซ่อมแซมหลอดเลือดแดงที่มีความเสียหายบางส่วน เพราะตรงบริเวณอวัยวะเพศจะมีหลอดเลือดแดงอยู่ค่อนข้างเยอะ จะแทรกซึมไปในทุกๆรูพรุนของอวัยวะเพศ ซึ่งขึ้นอยู่กับความสามารถของร่างกาย ว่าจะสามารถสูบฉีดเลือดบริเวณตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นมันจึงมีบางจุดที่อาจจะเกิดความเสียหายของหลอดเลือดได้ แต่มันก็ยังทำงานต่อไปได้ด้วย แต่อาจจะสามารถทำงานได้ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนอกจากจะทำให้หลอดเลือดหมุนเวียนได้ดีแล้ว การเข้าไปซ่อมแซมบำรุงดูแล และรักษาบริเวณหลอดเลือดต่างๆได้ จึงทำให้หลอดเลือดบางส่วนฟื้นตัวกลับคืนมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เส้นเลือดกลับมาทำงานได้ตามปกติเพิ่มขึ้น การไหลเวียนของเลือดก็จะเกิดได้มากขึ้น เราจึงเลือกกระชายดำจากแหล่งที่นำมาใช้อยู่ในสเปรย์ได้ และสามารถซึมผ่านเข้าไปในผิวหนังบริเวณอวัยวะเพศชายได้ เพื่อเข้าไปกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ และเข้าไปกระตุ้นการทำงานของหลอดเลือดแดง เพื่อเสริมกำลังกับโสมอเมริกา เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของหลอดเลือดแดงตามกลไกของการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ต่อมาคือขิง ฤทธิ์ทางสุคนบำบัดใช้น้ำมันหอมระเหยจากขิง บรรเทาอาการเหนื่อยล้าของจิตใจ โดยจะทำให้เกิดอาการตื่นตัว และรู้สึกอบอุ่น ช่วยเพิ่มความจำ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด บรรเทาอาการปวดตามข้อ ปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ฤทธิ์ของขิงจะช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้มีการบีบตัวมากขึ้น ช่วยให้ผ่อนคลายระบบไหลเวียนโลหิตได้สะดวก และที่สำคัญ ขิงจะช่วยลดความเครียดจากอวัยวะต่างๆได้ เพราะความเครียดไม่ได้เกิดแค่จากสมองเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น อวัยวะเพศชายทำงานตามปกติ แต่หากเราอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างเครียด ความเครียดนั้นจะส่งผลต่ออวัยวะเพศชาย ดังนั้นการใช้ขิงบำบัดด้วยการนวด สามารถลดความเครียดของการทำงานของอวัยวะเพศบริเวณนั้นให้น้อยลงได้ เพราะสาเหตุในการเลือกขิง นอกจากจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี มันจะช่วยทำให้มูดอารมณ์และความเครียดลดลงได้ เพราะสมรรถภาพทางเพศส่วนหนึ่งก็มาจากอารมณ์และความเครียดนั่นเอง ดังนั้น Balance T Body Spray จึงทำมาเพื่อตอบสนองคุณผู้ชายที่มีอาการหลั่งเร็วกว่าปกติ โดยกลไกการหลั่งเร็วของผู้ชาย เกิดจากสมองที่ส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศ ให้เกิดการหดเกร็งและกระตุก จนทำให้เกิดการหลั่งของน้ำเชื้อ และอีกปัจจัยหนึ่งคือความไม่แข็งแรงของหลอดเลือดบริเวณอวัยวะเพศ ใน Balance T จึงมีสารสำคัญที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด และบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรงขึ้น หรือรวมถึงการลดโฟกัสของสมองจากปลายอวัยวะเพศให้น้อยลง รวมถึงดูแลและบำรุงผิวบริเวณที่ฉีดพ่นได้อีกด้วย และแนะนำอย่างยิ่งให้ใช้คู่กับ Balance X เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำที่มีอยู่ใน Balance T อยู่แล้ว ซึ่งกระชายดำที่อยู่ในส่วนผสมของ Balance X จะมีสรรพคุณช่วยในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้ท่านชายฟิตปั๋ง ประโยชน์ของสารสกัดจากกระชายดำสรรพคุณในตำรายาไทยของกระชายดำระบุไว้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกาม เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย และช่วยบำรุงกำลังและช่วยเสริมสมรรถภาพทางกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ต่อมาคือโกจิเบอร์รี่ ผลโกจิเบอร์รี่ประกอบไปด้วยสารออกฤทธิ์กลุ่มแคโรทีนอยด์ ประโยชน์ของสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ มีฤทธิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและต้านทานหวัด มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเพศชาย ซึ่งสาเหตุหนึ่งของการหลั่งเร็ว อาจเกิดจากการที่ฮอร์โมนของเราเกิดการผิดปกติ และไม่อยู่ในสภาวะสมดุลนั่นเองซึ่งโกจิเบอร์รี่จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน โดยใช้เพื่อเป็นยาในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ มาอย่างยาวนานตามแพทย์แผนจีน ถั่งเช่า ซึ่งจัดเป็นสมุนไพรชั้นสูงที่ถูกนำมาใช้ควบคู่ในการรักษาการแพทย์ทางปัจจุบัน ประโยชน์สารสกัดจากถั่งเช่านั้น มีคุณประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพในองค์รวมให้กับร่างกาย การลดระดับน้ำตาล การชะลอวัย ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง ลดอาการเหนื่อย เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ถั่งเช่ายังจัดเป็นสุดยอดสมุนไพรที่ได้ชื่อว่าเป็นไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งจะช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยในเรื่องระบบการไหลเวียนโลหิต เสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้น รวมถึงจิงเสงหรือสารสกัดจากโสม ซึ่งประโยชน์จากโสมนั้นมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย ลดระดับน้ำตาล ลดความดันโลหิต บำรุงสมองช่วยพัฒนาการเรียนรู้ และลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ และอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ถือว่าเป็นยาจีนชั้นสูงที่ถูกใช้กันมานานกว่า สี่พัน ปี ซึ่งประโยชน์ของสารสกัดจากเห็ดหลินจือนั้น มีฤทธิ์ในการเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดการเกิดเซลล์มะเร็ง ลดการเกิดเนื้องอก ลดน้ำตาลในเลือด ออกฤทธิ์ในการลดการอักเสบ ป้องกันโรคภูมิแพ้ ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด รวมถึงป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งการใช้ Balance T และ Balance X คู่กันนั้น เพียงแค่ใช้ Balance T ฉีดพ่นให้ทั่วในบริเวณอวัยวะเพศก่อนมีภารกิจ สามถึงห้า นาที โดยไม่ต้องล้างออก และทาน Balance X ก่อนมีภารกิจ สิบห้า นาที หรือจะทานเพื่อบำรุงสุขภาพ โดยทานวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนได้อีกด้วย